ไม่ได้สีแบบนี้อ่ะ
เราก็นึกว่าจะไม่นี่
เออ
เฮ้ยนอนที่บอยเรียก 2:00โอ้โห
ก็รอจน 5 ทุ่ม
น้องกันหนีหมดแล้ว มายังเหลือ
ค่ะซึ่งในเหตุของความเสียหายนะคะก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้ทางจังหวัดนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็ทางกรมประมงนะคะรวมกับฝ่ายปกครองนะคะได้ทำการประชาสัมพันธ์นะคะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนเตรียมรับสถานการณ์การเปิดประตูระบายน้ำคลองสารพีนะคะให้ทางเกษตรกรทราบนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทางเกษตรกรผู้ประกอบการเลี้ยงปลากระชังเองนะคะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมนะคะโดยการติดตั้งเครื่องให้อากาศนะคะที่บน บริเวณกระชังนะคะทั้งนี้ก็ในส่วนของประมงนะคะแล้วก็ส่วนของผู้นำชุมชนนะคะรวมทั้งเกษตรกรเองนะคะเราก็ได้ทำการเฝ้าระวังนะคะเฝ้าระวังโดยมีการตรวจเช็คคุณภาพน้ำทุกวันนะคะวันละ2ครั้งนะคะซึ่งจากการเปิดประตูระบายน้ำคลองสารพีเมื่อวันที่10นะคะตั้งแต่เมื่อวันที่10พฤศจิกายนนะคะทั้งนี้ก็คือคุณภาพน้ำในช่วงกลางวันนะคะค่าออกซิเจนที่ละลายในน้ำจะอยู่ที่3กว่านะคะ3กว่ามิลลิกรัมต่อลิตรซึ่งเป็นค่าออกซิเจนที่สัตว์น้ำนะคะสามารถอาศัยอยู่ได้แต่ช่วง2วันที่ผ่านมานะคะโดยเฉพาะเมื่อคืนนะคะซึ่งค่าออกซิเจนลดลงต่ำอย่างมากนะคะจะอยู่แค่ 0.5 นะคะทั้งนี้ทางเกษตรกรก็ได้มีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะทั้งเรื่องการให้อาหารนะคะลดอาหารเนื่องจากว่าปลาไม่กินอาหารแล้วก็ เพิ่มการให้อากาศเครื่องตีน้ำจุดนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดความเสียหายขึ้นนะคะ ซึ่งรายใหญ่ที่สุดนะหมู่ 3 ตำบลบางพลวงนะคะ ก็จะเสียหาย 9 กระชังนะคะ 9 กระชังก็ตกประมาณ 9 ตันนะคะโดยสรุปคือเบื้องต้นแค่นี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้นะคะ หลังจากนี้ เราจะบูรณาการร่วมกันนะคะ โดยจะประชุมนะคะ ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อหาทางช่วยเหลือเกษตรกรผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในลำดับต่อไปนะคะ แล้วก็ในวันนี้นะคะทางกอรมนนะคะ แล้วก็จิตอาสาพระราชทาน 904 ร.2001 รอนะคะ ทางทีมงานก็ได้มาช่วยกันนะคะตักซากสัตว์น้ำที่ตายนะคะ ตักปลาตายออกจากกระชังนะคะ จุดนี้ก็ได้มาช่วยแล้วก็ทุกภาคส่วนก็ได้มาให้กำลังใจแล้วก็ตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้น เพื่อให้ความช่วยเหลือในลำดับต่อไปค่ะ